นี่วิดีโอ นี่เรามาดูของกินกันนะครับ มีเนื้อร้านเจ๊ไข่ อะไรวะ กล้วยตาก รอบที่แล้ววิ่งแม่งนี่ หิว แรงหมดเลยหิว
ไอ้พวกนี้น่าอร่อยแฮะ
วิ่งนะถึงเราไม่เหนื่อยนะแต่ถ้าเราหมดแรงอะ เรียบร้อย
ฝั่งเนื้อ
นี่ครับโฉมหน้าแก๊ง
ไอ้พวกนี้ที่พี่เคยเล่าให้ผมฟังว่ามันไอ้เนี่ยตาถึงยอดเขาเลยอะ
แข่งที่อะไร
ไอ้พวกนี้
ไม่ได้ฝึกไม่ได้ซ้อมเลย
ไม่ตาม ลองดูครั้งแรกครับสองคนนี้
มาเชือดมาเชือด
อยากรูปหัวแต่ตัวแมงยับ
เขากระโจม
ไปลูกพี่
เฮ้ยไปผมต้องขับแล้ว
นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ ไม่มีคนเลย <laughs> ไม่มีรถสักคัน
โอ้ ปกติอย่างน้อยต้องมีกี่คนนะพี่
สองสามคันนะ
โอ้พี่ เราประเดิมเจ้าแรกเลยนะพี่
แต่เช้าๆอาจจะมี นี่ครับดูภารกิจของ ชายแม็ก อย่าหันหน้ามาเลย เดี๋ยวมันจะแสบตา
แบบดี
ดูครับว่าจะขึ้นสำเร็จหรือเปล่า มาดูกันต่อไป
วันนี้พี่คือสำเร็จนะคะเท่ากับพี่ชนะพี่กอมเลยดิ
เอาแค่เดินก่อนด้วยนะ โอ้โหแม่ง เยอะว่ะ
ประตูทางเข้าสินะพี่
เป็นเวลา ตีสี่ 33ขึ้นมาได้กี่โลแล้ว
1 โล 28 เมตรครับ
โล28 เมตร เป็นไงบ้างครับ อย่าส่องหน้าเลย
นะครับ นะครับ
<laughs> ชิวๆ
โอ้ย เรียกแค่ยางมาต่อยก็เหนื่อยแล้ว
เรื่อยๆครับเรื่อยๆ ขึ้นครั้งแรกก็ประทับใจกันเลย
ดูถือจอแหลมเลยสัตว์
<laughs>
โอ้ย
ไม่มีจุดให้พักเลยนะ ก็แบบนั้นไปเลย
ไฟนนเนี่ย จี๊ดเลยว่ะ โอ้
พี่จิ๋วค่ะ
เหี้ยแม่งโดนตัดกำลังแต่เหี้ยหูปั่นไอ้จิ้งหรีดแล้วสัตว์
บ้าง
โอ้ คนดูบุหรี่ต้องนานได้สัตว์
<laughs>
บอกเลย
ไม่ได้เกิดเขาคุณจะกำลังของเขาได้เลย
แรงอ่ะแม่งมีเว้ย วิ่งแต่ปอดแม่งหายใจยังไม่ได้เลย
ผมปิดไฟก่อนนะพี่
ต้องปิดหรอกเดี๋ยวก็สว่างแล้วใช้ไปเลย ใช้ให้คุ้มค่า แต่ขยะอย่าไปทิ้งข้างทางนะใส่กระเป๋าไว้
ไอ้เนี้ยผมว่าผมต้องถือ
จากเดิมแบบคาดหวังไว้แบบ แหมเรียบๆแล้วขึ้นหน่อยเรียบๆแล้วขึ้นหน่อยไอ้คันนี้ไม่ขึ้นอย่างเดียวเลยโอ้ยกูจะบ้าตาย
เห็นแล้วพี่ ต้องทนหน่อย ไม่งั้นมันจะไม่เห็น <laughs> ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับคุณก้า
อ๋อรู้สึกกลับใจแล้วครับ กลับดีกว่า
โอ้ย ผมจะชักภาพไหมครับ เข้าไปในจุดกลับใจผมถ่ายรูปให้
ฮะ
มีคนถ่ายเปล่า เฮ้ยสวยอยู่นะ แต่มันต้องทนหน่อยนะเนี่ย
เอียงว่ะ เอียงว่ะ
ตอนนี้ถึงไหนครับเลยจุดกลับใจมาสักพักแล้ว
โอ้แค่39เองครับ เดี๋ยวขึ้นต่อครับ
ยังฟิตอยู่ไหมครับ
เฮ้ยฟิตดิมาตามนี้
เฮ้ยแน่นอน
เบื้องหลังนี่ของแพงๆลงมาเลย โอ้ย
ครับหนทางอีกยาวไกลครับ
สวยว่ะ หายเหนื่อยแล้วเว้ยแบบมาธรรมชาติไปต่อ
มันสว่างเกิน
นะ เยี่ยม อะไรครับลูกพี่ เนี่ยแค่พอแดด
เอออย่าให้ท้องว่าง กินไป
ผมเสร็จแล้วผมเสร็จ ไม่ตัวอะไรเลย ครับ
นั่นแหละ
คิดว่า
เจ็บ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 โด
<laughs>
เจ็บโด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหมพี่บอลดูพี่บอลนี่ลูกพี่ของแก๊งเรา
โอ้ย โอ้ยสบายมากเลยเนี่ย
ช่องเขาคอด เขาคอดเหรอ
ภาพสวย ภาพสวยเนี่ย
เออ
สุดๆนะ ไป
มาหมาวันป่าวันนั้น มันเป็นบ่อแบบ
โอ้
เริ่มแล้วเหรอ สุดยอด
ถึงแล้ว station ใหญ่ station แรกศาลเจ้าพ่อเขาคอดนี่
เฮ้ยแม่งมันนะ
หันไปดู ศาลเจ้าพ่อเขาคอด
โห ทางขึ้น
โอ้โหชอบเลย ผิวเลยอ่ะ
นี่เดี๋ยวข้างหน้าจะผิวกว่านี้ มองไปข้างหน้าสิ
ขึ้นไง
<laughs>
โอ้ยรอยรถยังหลู่เลยเนี่ย สวยว่ะ
เขาคอดเขาคอด
ไหนไหนไหน ถ่ายรูปหน่อย
เขาคอดคือมันทางมันแคบอะมันคอดเข้ามาเขาเลยเรียกว่าเขาคอด
อ๋อ
มีจุดไฮไลท์จุดนี้ยังไม่เคยไปถ่ายนะเดี๋ยวจะพาลงไป
นี่สวยจริงว่ะ
นี่ไม่เคยมานะตรงนี้ เดินผ่านเดียวเพราะว่า ปกติมามันจะมืด
เหรอ นนท์ระวังนะนนท์
มีคนหน้าก็ต้องระวัง
คนหน้าปล่อยมัน
สวยนะโอ้โหถ่ายตรงเนี้ย
ระวังว่ะเสียวแทนเลยว่ะ
นนระวังวิ่งเลยว่ะ
แพ้ความสูงไหมเนี่ย พูดตรงเลย
ดีๆค่อยๆ
มีอะไรน่าเล่นบ้างอะเมเจ้าเนี้ยพี่ มันมีอะไรน่าเล่นบ้างอะพี่เจ้าเนี้ย
มีแค่นี้แหละ ถ่ายสวย
นี่ชอบนะเว้ยเนี่ย อันนี้ต้นอะไรวะจิ๋ว
ๆไหน
เนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
สวยอ่ะ
นี่ข้างหน้าทีเด็ดอยู่ข้างหน้านี่
โอ้โหใกล้ที่
เห็นว่าตรงนี้ยังไกล
Action เลยพี่
เดินไปเรื่อยเลยเดี๋ยวไปตัดเอา
ไป
ปกตินี่ ไม่เดินขึ้นนะเนี่ย ตีลังกา
หอมงั้น ได้พี่
ครับ
ไอ้วะ
หน้าคนน้อย เป่าว่าโจมอีกนิดเดียว
เป็นไงบ้างพี่แม็ก
สุดยอดสุดยอด
แม็กว่าจะขึ้นสองรอบ
สองรอบวันนี้สองรอบ
จัดไป
รอบไปกับรอบกลับ
เรื่อยๆเลยพี่
เช็คพอแล้ว
ระวังหัวนะครับ
เอ้ยมันไม่สวยมันหมายถึงว่าใส่แล้วสบายไม่เจ็บเท้า
บุ๊กว่างานดีสุดแล้ว
ไม่เจ็บเลยนะ
พี่ถ่ายหมดแล้วพี่เกียจถ่ายกัน โอ้ดูเฟิร์นมันขึ้นสูงสูง
เฮ้ย
หัวมันอยู่ข้างล่าง บอลอยากได้เปล่านี่
โอ้ยแดดมาแล้วว่ะ
ดูสีดูสีอยากได้เปล่า
เฮ้ยนี่สวย
เนี่ย เริ่มใหม่ไปเริ่มใหม่
สงสัยต้องถ่ายเองอะมั้งน้อง
เทพแม็กเทพแม็ก ชิวๆพามาเปิดซิง อุ้ยหมอกต่ำๆนะ
สู้สู้ เฮ้ยหินสวยว่ะ ไอ้สวย หน่อยป่ะจ๊ะ
อ้วน
อืม อืม ล็อกเลยอ่ะ นะ พี่จิ๋ว
สบายสบายใช่ไหมไงเพื่อน
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
เป็นไงเหรอ สบายดี นี่นอนหลับกินจะหมดแล้วเนี่ยกระเป๋าเนี่ย
<laughs>
จากหนัก10 โลเหี้ยเหลือแค่2 โลแล้ว แดกอย่างเดียวเลย ไป อ๋อนู้นนะ
ใกล้ใกล้ ใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วนะครับ
แดดร้อนปวดหลังเลย
เดียวนิดเดียว
ถึงแล้วเว้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว
ทำได้ไงวะ ยังนั่งคิดเยี่ยมเดินมาได้ไงวะเนี่ย ดูทั้งบุหรี่เหี้ยซ้อมไม่ซ้อม เออก็ได้ก็สนุกดีธรรมชาติดีอ่ะ
เนี่ยเนิน800 นนท์ ถ้า800เราจะขึ้นมาเนี่ย
โอ้
แพนด้า
ได้ไหมเนาะ มองเลย
พักก่อนพักก่อน นิดเดียว ถึงแล้วครับนู่น นิดเดียว ข้างบน
น้ำท่วมเหรอ เดี๋ยวตอนขับกลับบอกแบบร้อยป่ะ
อืม นี่ดูน้ำท่วมขนาดต้องมองดูตรงนู้น
เออกลัวน้ำท่วม
ด้านนู้น ที่เรามาน่าจะด้าน นี่เรามาหลังนี่เรามาลูกนี้แล้วนี่
ให้เข้าไป
แล้วของเราทีมงานอยู่ที่ ข้าม
ครับวันนี้
แค่เงี้ยจะเป็นลม
<laughs>
นี่แหละไม่เคยวิ่ง
อีกนิดเดียวครับ
ไม่พอดีเลย เปลี่ยนท่าได้เรื่อยๆพี่
นี่ถึงแล้ว แล้วก็ผ่าน นี่ครับพิชิตได้แล้วครับ ก็ ยืน ใช่ป่ะ เออนี่เราก็มายืนตรงนี้ ตรงเสาอ่ะเออเอามือจับเสาเลยค่ะเออนั่นแหละ ยืนออกมาหน่อยกลางขาวหน่อยเออเท่ๆเออนั่นแหละ
โอ้ เฮ้ย
ไงสวย
เหยียบตามไป เออ นี่ครับจุดสูงสุด ของเขา กระโจม ขาลงไวนะ
ได้เดี๋ยวกูเดินเปลี่ยน รู้แข่งเอา โอเคอะ
พี่
ไหวครับสู้ตาย
นี่ขาลงแล้ว 11:30 ชิวๆแดดอุ่นๆ <laughs> แดดอุ่นๆตอนนี้
ไหวโอ้โห
ไหว นี่คนนี้เดินไปหลับไปได้คิดดู
อันนี้
ตอนนี้เราก็รอแม็กครับ สุดยอด ไม่เคยมาที่นี่เลยนี่มาครั้งแรก ขึ้นลงได้ก็ แจ๋วแล้วครับ ตอนนี้เหลือขาลงอย่างเดียว ที่เราอยู่สันเขาข้างบน สู้ๆ ได้เห็นแม็กไหม ฝนมานี่ ทำ ยอด ใจล้วนๆนะครับวันนี้ ใจล้วนๆตัวขนาดนี้นี่ใจ ไปวิ่งเยอะเดี๋ยวไปกดดันมัน อยากไปช่วยนะแต่ไกล
เอามึงอยากวิ่งสองรอบไหมอ่ะมึงซื้อเสื้อให้
มันไกลอ่ะ ภาวนาให้เขาไปได้แล้วกัน เดี๋ยวนนท์จะไป
ไปครับ
มึงบอกกี้ลงมาก็แทบจะตาย
ที่จะรีบจะแทงจะ
ใช่ชายแดนไง มีข่าวดีจะบอก มีข่าวดีจะบอกครับ ฝนตกแล้ว นี่ครับเราลงมาเนิน800เรียบร้อยนะครับ แม็กบอกชิวๆขออีกรอบได้ไหมตำนาน พานนท์มาลุยน้ำหน่อยน้ำไม่ขึ้น
โอ๊ยพอดี action เปลี่ยนท่าได้ครับพี่ เรื่อยๆเลย10 วิแล้ว
นนท์ไหวเปล่า <laughs> กำลังจะชวนวิ่ง
แต่แม่งแบบบอก คือฝนตกลงมา
ขาลงนะครับตอนนี้เรากำลังจะไป ช่องเขาคอด
ไม่แนะนำเลยผมให้เขา
แดดตอนนี้กำลังดีครับ
จริงบอกเลยเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วบอกเลย
ดีอากาศไม่หนาวแดดอบอุ่น
โอ้โหเกิน
ฝนจะตกได้ตั้งเขามา
เดินไปข้างหน้าอยู่พี่
ตอนนี้ไม่รู้นะครับว่าเขาทำอะไรกัน
โอ้ยหายเมื่อยหน่อย